อกไม่มี อกไม่มี อกไม่มีก็ออกไปพักร้อน เอวไม่มี เอวไม่มี เอวไม่มีก็เอว
วันนี้เป็นวันแรกที่นักศึกษาทุกคนต้องมารายงานตัว และจัดเตรียมสัมภาระในการที่จะต้องมาอยู่ ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แห่งนี้
สร้างความชื่นชูนนารูสมิเล น้อมดวงแด่ด้วยรักแท้และแน่นอน
หญิงสาวคนนี้ เธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาเป็นลูกพระบิดาตานี เธอเป็นสาวชาวพัทลุง
พระบิดร รักรวมใจเหมือนสิงขร มีเคลื่อนคล
ทำไมไม่ไปส่งในมอล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีหนูไม่อยากรบกวน แม่หนูสอนไว้ว่า
อีหนุ่ยเอ้ย <coughs> ต้องรู้จักเกรงใจคนนะลูก อย่าเที่ยวไปรบกวนคนหน้าแปลก เอ้ย คนแปลกหน้านะลูกนะ
ตอนนี้เธอกำลังมองหาหอพักของเธออยู่ แต่เอ๊ะ เธอจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า หอ 8 อยู่ส่วนไหนของ มอ.ปัตตานี เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องถาม
ตรงไหนคะ พอดีว่าถามคนมาหลายคนแล้วอะ แล้วเขาไม่รู้จัก พอดีเพิ่งมาอยู่ที่นี่อะค่ะ มาจากพัทลุงค่ะ มาเรียนที่นี่อะค่ะ ปี 1 ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เธอเดินไปเรื่อยๆ จนเห็นหอพัก ซึ่งเธอคิดว่าเป็นหอพักของเธออย่างแน่นอน
ทางที่มองไม่เห็นใคร โลกของฉันมันเหงาเหลือเกิน ในวันที่เหน็บหนาว ฉันต้องเดินไปทางไหน ไม่รู้ รู้ต้องอยู่กับความเหงาเท่านั้น ฉันอาจจะร้องไห้ ไม่มีใครช่วยเช็ดน้ำตา ต้องอยู่กับตัวเอ
เธอก็รู้ในทันทีว่ามันไม่ใช่หอแปด เอ๊ะ แล้วหอแปดมันอยู่ตรงไหนล่ะ ตอนนี้เธอก็เริ่มหิวแล้วล่ะสิ ท้องก็ร้อง ตาก็เริ่มลายแล้วด้วย
น้องครับ น้องครับ พี่ยินดีช่วยเสมอสำหรับคนสวยๆอย่างน้อง
เดิน นั่งหลับอยู่ได้ ไปนั่งบ้าง ออกไปสิ ไปนั่ง จ้าเรา หล่อน เก็บจานด้วย รีบหน่อยเร็วๆ เร็ว
ชีวิตชาวหอของเธอเป็นไปอย่างเรียบง่าย เธออยู่กับเพื่อนชาวหออย่างมีความสุข เอ๊ะ ดูท่าเธอจะมีความสุขไปหน่อยละมั้ง
สาวตั้งกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตก ฝันว่าพบผู้ชายยอดดีจ๋า
ตัวเอง ห้องน้ำว่างตั้งหลายห้องนะ ไม่เข้าเหรอ
ไม่เป็นไรจ้ะเราอาบตรงนี้ได้ที่บ้านเราอาบบ่อยอย่างเงี้ย ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งดูดี แล้วพาไปเที่ยวชม
ชีวิตนักศึกษาของเธอก็มีความสุขอย่าบอกใครเชียว ตื่นแต่เช้าไปเรียน แล้ววันนี้เธอก็มีเรียนตอน8 โมงเช้าซะด้วย
ฉันเห็นเธอความเข้มแข็งมันก็ละลายยิ่งเธอบอกให้เราเป็นอย่างนั้นได้ไหม
ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง ยอมเป็นคนสำรองตลอดไป ที่หนึ่งให้เขา ขอที่สองให้ฉันจะได้ไหม รบกวนเธอเกินไป หรือเปล่า
และแล้ววันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป เดือนแล้ว เดือนเล่า เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่เอ๊ะ แม่สาวบ้านทุ่งของเราล่ะ ตอนนี้เธอจะเป็นยังไงน้อ
มีเสียงหัวเราะ
ทุกสิ่งที่เป็นตัวเธอ ดูงดงามไปทุกอย่างเลย ฉันเหม่อเมื่อสบตาเธอ เมื่อละเมอเมื่อได้เจอกัน ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอส่ายเอว
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ใครสักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา
เราทุกคนต่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ จะดีขึ้นหรือจะแย่ลง มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง และที่สำคัญอย่ามองคนแค่เพียงเปลือกนอกเท่านั้น
ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้